สหกรณ์การเกษตรอำเภอเพ็ญ จำกัด ได้รับการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประเภทการเกษตร เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยการควบสหกรณ์ที่ดินหนองศรีเจริญไม่จำกัดสินใช้ และสหกรณ์ที่ดินห้วยเพ็ญไม่จำกัดสินใช้ สมาชิกแรกตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ดำเนินงานมาเป็นปีที่ สี่สิบแปด ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน ห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด คน ดำเนินการโดยคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์จำนวน สิบห้า คน ฝ่ายจัดการสหกรณ์ เจ้าหน้าที่และลูกจ้างจำนวน ยี่สิบสาม คน ทุนดำเนินงานทั้งสิ้นจำนวน ห้าร้อยแปดล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ดำเนินธุรกิจเพื่อให้บริการแก่สมาชิก ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจสินเชื่อ สอง ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สาม ธุรกิจรวบรวมผลผลิต สี่ ธุรกิจเงินรับฝาก ห้า ธุรกิจให้บริการขนส่งน้ำมัน ผลการดำเนินงานของสหกรณ์สำหรับปีบัญชีสิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกำไรสุทธิจำนวน เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ สหกรณ์ได้ดำเนินโครงการเปิดเล้าระดมทุนถือหุ้นด้วยข้าวเปลือก เพื่อลดการใช้ทุนภายนอก เพิ่มการใช้ทุนภายในของสหกรณ์ให้มากขึ้น ด้วยการระดมทุนถือหุ้นด้วยข้าวเปลือกของสมาชิกสหกรณ์ รายละไม่ต่ำกว่า หนึ่ง กระสอบ หรือไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาท ในราคารับซื้อข้าวเปลือกที่สูงกว่าท้องตลาด กิโลกรัมละ ยี่สิบ สตางค์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินธุรกิจให้บริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการดำเนินธุรกิจแล้ว สหกรณ์ได้จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อของสมาชิก เพื่อสร้างอาชีพให้แก่สมาชิกอย่างยั่งยืนตลอดทั้งปี โดยมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สหกรณ์มีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกและครอบครัวของสมาชิก เช่น ช่วยเหลือสมาชิกยามเจ็บป่วย หรือเมื่อครอบครัวสมาชิกประสบภัยธรรมชาติ การให้ทุนการศึกษาแก่ลูกหลานสมาชิก และการช่วยเหลือสังคมชุมชนในด้านต่างๆพอสมควร จากอดีตถึงปัจจุบัน สหกรณ์มีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง และพัฒนาจนเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่มากพิเศษ มีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกทุกคน ซึ่งเป็นไปตามหลักของสหกรณ์ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของสมาชิก ด้วยการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามวิธีการสหกรณ์